ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนจะอยู่ไกลแค่ไหนก็เล่นได้นะครับ ด้วยกันว่าแต่เรารู้จักกันนะครับ และเขาก็ต้องมีแอปนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยต้องมีแอปนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ โหลดได้จาก Play Store นะครับสำหรับใครไม่อยากคลิกลิงก์ของผม ลิงก์ผมก็เชื่อมต่อไปยัง Play Store นั่นแหละ นี่ครับมาที่แรกมันจะให้สมัครทางนี้ก็คือมีรหัสอยู่แล้ว ทางนี้ก็คือล็อกอินแบบว่าสมัครใหม่นะครับ ก็ท่านใครเข้ามาที่แรกก็คลิกเข้าไปตรงทางนี้แล้วก็ลิงก์กับเฟซก็ได้นะครับ เอาเฟซสมัครนะครับ นี่ครับ เข้ามาก็จะมีมันก็จะโหลด ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อะไร รู้เรื่องนะครับ ก็ช่างมันไปก่อนนะครับ ก็นี่ครับที่เปิดก็ ตรงนี้นะครับคลิกเข้ามารูปบวกตรงนี้ ตรงนี้ก็คือชื่อแบบประเภทเซิร์ฟนะครับ ตรงนี้ก็คือ Survival ตรงนี้ก็คือสร้างสรรค์ ตรงนี้ก็คือ PVP ตรงนี้ก็คือมินิเกม ก็ใครอยากเล่นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเลื่อนลงมาอย่างนี้ก็คือ แบบค้นหาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือคลิกเข้าไปค้นหานะครับ ก็ใส่ IP ไปนะครับ ไม่ใช่ IP สิเนี่ย ID ของผู้เล่นนะครับ ID ของผู้สร้างเซิร์ฟนะครับ ก็นี่ครับ ID ดูตรงนี้นะครับ ก็วิธีสร้างเซิร์ฟก็ง่ายๆครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ ตรงนี้คือชื่อเซิร์ฟ ท่านจะเอาอะไรก็ช่างท่านไปนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยน นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ map ให้ท่านเข้าไปในมาครับสร้าง map แล้วก็เขียนชื่อ map นะครับ ก็นี่ก็คือ map ของผม TOP Shop ผมก็เอานี้ไป ตรงนี้ก็คือประเภทของ map จะเอาอะไรก็แล้วแต่ Survival โหมดสร้างสรรค์ ตรงนี้คือเอาชีวิตรอด ตรงนี้คือ PVP ตรงนี้คือมินิเกม เอา Survival แล้วก็ Player คือผู้เล่นนะครับ จะให้เล่นได้กี่คนก็แล้วแต่ท่านจะให้คนเข้าเล่นนะ ผมเอาสมมุติว่าเรามีเพื่อน สมมุติว่าเรามีเพื่อนอยู่หลายคนแต่เราจะเล่น2คน นะครับเล่นกับเพื่อนแค่2คนและไม่อยากให้ใครเข้ามาด้วย ก็คลิกเข้าไป2แล้วก็ตรงนี้คือรหัสผ่านนะครับแนะนำยาว1 2 3 4นะครับก็ แล้วแต่ท่านไปจะเอาไม่เอาก็ช่างท่านเขาเดาได้เขาก็เดาเข้ามานะครับ ท่านจะใส่เป็นชื่อท่านก็ได้ครับ อย่างผมก็พิมพ์ใหญ่ก็ได้หรือพิมพ์เล็กก็ได้ ครับ TOP GG อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ TOP เฉยๆก็ได้แล้วแต่ท่านไปนะครับ หรือท่านจะ3 4 5 6อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่าว่า1 2 3 4เขาเดาง่ายครับหรือท่านจะ หาตัวไหนก็ได้ใส่เข้าไปมั่วๆก็แล้วแต่ท่านนะครับมันก็ไม่มีเหมือนเดิม นะครับท่านจะ H 1 F 3 I 8อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านถ้าท่านจำ ได้ครับก็ง่ายๆก็แค่090อย่างนี้ก็ได้หรือจะ080อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านไปนะครับผมจะ4 5 6อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วท่านก็คลิกตัวนี้ไป เพื่อสร้างเซิร์ฟ นะครับก็ ผมจะ ตรงนี้ก็ ถ้าใครอยากเล่นก็แล้วแต่นะครับแมปนี้ผมจะ เอาเป็น0980ตัวนำหน้าของ ID Line ก็ตรงนี้ไปนะครับ อะไรของมัน เอาใหม่สิ พอสร้างเสร็จมันก็จะมาอยู่ทางนี้นะครับตรงนี้นี่เลย อยู่ตรงไหนวะ แล้วกูจะเข้าไปเล่นได้ไงเนี่ย โอ้ ปวดหัว ตอนนั้นเข้าไปตรงไหนวะ เมื่อกี้มันก็หายวับไปกับตาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือ ชื่อผู้เล่นหลายๆคน ที่ท่านอาจจะรู้จักนะครับก็ ผมไม่รู้จักผมก็ไม่ เอา สงสัยเน็ตผมกากมั้ง ถ้าไม่ตรงนี้ก็ ทางนี้ละมั้ง ไม่อะไรอย่างนี้ก็ ไม่ตรงนี้ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่นะครับตรงนี้เซิร์ฟ นะครับ เข้ามาทีแรกพอท่านล็อกอินเสร็จมันก็จะเด้งรูป หรือสัญญาณขึ้นมา3สัญญาณขีดเหมือนขีดสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยครับ ก็จะมีแบบนี่ครับ 304 ms มันน่าจะสูงก็นี่ครับ ก็ให้ท่านมาเลือกเอานะครับ เอาอันไหนนะครับ สีเขียวก็น่าจะโอเค สีเหลืองก็น่าจะปานกลางนะครับ สีแดงก็คือสูง คือแบบน่าจะเข้าเซิร์ฟอื่นแล้ว lag นะครับ ผมก็เปลี่ยนเอาสีเขียวมั่ง เปลี่ยนเอาสีเขียวเว้ย อ่ะมาแล้วนั่นไง โอ้โห มาแล้วนะครับ ห้องเพชรเนี่ยครับ เซิร์ฟคนไทยก็มีแต่ ถ้าท่านมี Minecraft PE 0.13.1 นะครับ แล้วท่านมาสร้างเซิร์ฟด้วยเนี่ย จะไม่เป็นของ 0.4.0 นะครับ ก็มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วเข้าไปดูเซิร์ฟตรงไหนวะ ก็ลืมอีกแล้ว ลืมเช่นเคย ลืมอะไรนักหนา เข้าไปดูตรงไหนเนี่ย เซิร์ฟหายเหรอ โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อ ลองสร้างดูดิ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็8 นาทีแล้วก็ใส่รหัสแล้วก็ใส่โหมดไปเลย 0980 Server นี่ครับ เศษมันก็จะขึ้นมานี่คือรหัสผ่าน ท่านจะแชร์ไปทางเฟซ ทวิต หรือ Google บวกนะครับ ตรงนี้ก็คือ IP ของเรานะครับ ID ไม่ใช่ IP พูดผิดตลอด ตรงนี้คือรหัสนะครับ 0ถ้าท่านไม่เลือกอันไหนก็ท่านก็กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วมันก็จะเข้าเกมนะครับ นะครับ ส่วนดูว่าเราสร้างเซิร์ฟไว้ เซิร์ฟมันจะไปอยู่ไหนก็ให้ท่านเข้าไปดู ในตรงที่ผมบอกนะครับ ท่านไม่อยู่ตรงนั้นท่านก็ไปหาที่อื่นนะครับ นะ เอาแบบง่ายๆ อย่างนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน 9 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะอัพนาน บ๊ายบายนะครับ